สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะคะครูบาอาจารย์ พบกับน้องกันนะคะ น้องกันก็ยังอยู่กับหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ที่น้องกันเก็บสะสมนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในส่วนของพระพิมพ์ต่างๆ ที่เราเล่นกันเล่นหากันอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นพระที่น้องกันเก็บสะสมไว้นะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ที่ทางวัดเป็นคนจัดสร้างนะคะ แค่ส่วนเดียวนะคะ แล้วก็เกือบจะทุกพิมพ์ที่เราเก็บไว้นะคะ อันนี้นะคะก็จะให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์แต่งแล้วนะ เป็นชุดวาระสร้างอุโบสถนะคะ ในปี สองห้าหนึ่งสี่ ถึง สองห้าหนึ่งหก เนาะ มันมีทั้งอันนี้เป็นพระฝังกุนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือพระฝังกุนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์แต่งนะ ก็แล้วก็เป็นพิมพ์ต่างๆนะคะ ที่เราเล่นอยู่ณตอนนี้เลยค่ะน้องกันก็เอามาให้ชมนะคะ ว่าน้องกันเก็บสะสมพระพิมพ์ไหนบ้าง ในส่วนของหลวงปู่ทิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น้องกันเอามาให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นเนาะ นี่เรามาดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นขุนแผน จันลอย แล้วก็ลูกอมนะคะ นี่ก็เราก็มาดูกันพิมพ์พิมพ์พวกนี้คือเป็นชุดวาระสร้างอุโบสถนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นวัดละหารไร่ปัจจุบันนี้นะคะ ของน้องกันเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นชุดวัดไร่วารีนี่นะคะ วันนี้น้องกันเอารูปหล่อหลวงปู่ อันนี้เป็นพิมพ์ยุคต้นนะคะ เป็นที่เขาเรียกกันหน้าผี อันนี้เป็นของวัดไร่วารีเลยนะคะ อันนี้จะมีการจัดสร้างชุดนี้ ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องหลวงปู่น่าจะเคยเห็นนะคะ ว่าชุดพวกนี้ที่น้องการเอามาโชว์เนี่ยคือของแท้แน่นอนนะคะ ที่มีจากวัดแน่ๆ มีการจัดสร้างแน่ๆนะคะ เนี่ยนะคะ น้องกันก็เอามาให้ชมกัน เดี๋ยวดูใต้ฐานนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ แต่ละองค์นะคะ ก็มีของที่ระลึกของฝากตลอดนะ นี่นะคะ ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ ชุดที่น้องกันเป็นคนเก็บสะสม แต่น้องกันฝากแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในส่วนของงานประกวดที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้เนาะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ อีกประมาณ สองสาม อาทิตย์เราก็จะเจอกันแล้วนะคะ น้องกันก็มีความพร้อมในส่วนของการจัดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนนะคะ เพราะว่างานของเราเป็นงานที่ดีมีมาตรฐาน เราใช้พัน เอ็กซ์ ในการตรวจสอบพระเครื่องเบื้องต้นนะคะ น้องกันแจ้งนิดนึงในส่วนของกล้องพัน เอ็กซ์ เนี่ย เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น เป็นความชัดเจนของทุกคนนะคะที่เห็นเนาะ ไม่ใช่ว่า เห็นแค่แค่ตาเดียวรู้กันแค่ความรู้เดียวนะคะอันนี้น้องกันประชาสัมพันธ์นิดนึงในส่วนของการดูพันเอ็กนะคะไอคนที่พูดก็ใช้พันเอ็กเหมือนกันนะคะทุกคนใช้พันเอ็กทั้งนั้นนะคะในการทำงาน พันเอ็กชัดเจนนะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารน้องกันก็ยังเอาไปให้ดูเอาไปให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็สามร้อยบาทเฉพาะในงานอย่างเดียวนะคะนอกงานก็ราคาอีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วเราเจอกันค่ะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะน้องกันฝากงานดีมีมาตรฐานกรรมการยังเด่นเหมือนเดิมนะคะแล้วเราเจอกันขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพระกันต่อเนาะนี่อันนี้เป็นพิมพ์ ฐานปูปลานะคะอันนี้เป็นกระตักห้านิ้วเจ็ดนิ้วเนาะอันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวคือการให้ดูนะคะ ของแท้อันนี้ดูคาบดูลักษณะดูอะไรเอานะคะเพราะว่าต้องการให้ดู ชัดเจนขนาดนี้เนาะก็ยังก็ยังดูได้นะคะเพราะว่าต้องการเก็บสะสมพระพวกนี้ไว้ บอกเลยว่ามันหายาก นะคะหายากอันนี้เป็นลูกนิมิตเก้าลูกที่น้องกันมีนะคะมีมีกันมีเก้าลูกเลยนะไม่มีใครได้ไปแน่นอน ฝังเก้านะคะ เพื่อความเจริญเราเอามาหมดเลย นี่แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้นี่ดูใต้ฐานของเรา นี่หลวงปู่ทิมนะคะสลักเป็นสองรูปแบบอยู่แล้วเนาะนี่ใต้ฐาน พระหลวงปู่ทิมนะคะยังไงใต้ฐานต้องมีของที่ระลึกให้กับพวก ที่เข้าไปช่วยร่วมงานนะคะที่จัดงานจัดสร้างทุกรูปทุกแบบนะคะถ้ายังไงถ้าถ้าใครได้ไปแล้วไม่มีของใต้ฐานเนี่ยตั้งการ์ดไว้นิดนึงอาจจะมีเอ๊ะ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 ว่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะถ้ายังไงก็ว่ากันอีกทีอย่าลืมนะคะน้องการฝากด้วยนะคะเพราะว่าหลวงปู่ทิมที่น้องการเก็บสะสมเนี่ย การเก็บสะสมนะคะถ้าพี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อทางกันนะคะ ถ้าติดต่อทางเจ้าอื่นหรือรายอื่นๆเนี่ยน้องกันไม่รับผิดชอบนะคะอย่าใช้อย่าบอกว่าเออมาจากน้องกันมาจากน้องกันอันนี้ไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องกันไม่ค่อยได้ปล่อยพระออกไปที่ไหนเนาะยิ่งหลวงปู่ทิมน้องกันยิ่งปล่อยยากนะเพราะว่าราคาของดีราคาสูงแน่ๆอยู่แล้วถ้ายังไงน้องกันฝากพระหลวงปู่ทิมที่น้องกันเก็บสะสมเพื่อเผยแผ่ความรู้นะคะทั้งหมดที่น้องกันมีเนาะแล้วก็เราไปเจอกัน ใกล้ๆแล้วนะ และน้องกันจะเอาไปให้ชมนะคะดูได้เนาะเดี๋ยว เยอะแยะมากมายทุกพิมพ์ทุกรูปนะคะที่น้องกันเอามาจากวัดเนี่ยทั้งหมดที่น้องกันมี อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวน้ำจิ้มเล็กๆนะคะที่ก็ห้องเล็กๆก็เก็บได้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวห้องใหญ่ มาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง นะคะนี่ดูได้ทุกอย่าง ชัดเจนทุกอย่างนะคะก็ซูมให้ดูไลฟ์ให้ดูว่าพระที่เรามีเราไม่ใช่โรงงานนะคะที่จะมาทำ ของพวกนี้ได้นะบางทีบางองค์คราบบล็อกยังอยู่เลย นะคะคราบเขม่าของพิมพ์ยังอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าของเก่ามันต้องมีคราบความเก่า ใครจะบอกของเราเก๊เราก็การันตีของเราว่าเราประวัติเราชัดเจนนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ให้น้องกันด้วยนะคะ วันที่ยี่สิบสามกุมภาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะแล้วเราเจอกันค่ะ ฝากงานด้วยนะคะ